กับสวัสดีปี้ๆ น้าๆ น้องๆ กู้ๆ คน วันนี้ก็พบกับผม ครูหนุ่ม คนเก่าคนเดิมกับช่องครูหนุ่มเสาะหากิ๋น วันนี้ผมจะปาคุณผู้ชมมาเซาะปู๋จวาคุณผู้ชม ปู๋จวาบนดอยคุณผู้ชม ละอ่อนว่ามีคุณผู้ชม ตอนนี้เวลาก็ 4 ทุ่ม 28 นาทีคุณผู้ชม เดี๋ยวเฮาไปเลยคุณผู้ชม ก่อนคุณผู้ชมจะไปดูคลิปของผม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของคุณผู้ชม ช่องครูหนุ่มเสาะหากิ๋นคุณผู้ชม ตะกี้ผมเซาะมาหน่อยนึ่ง เตียวขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชม ได้ผลงานโอเคคุณผู้ชม
พี่สอดดูยังไง
ชม สัมผัสอะไรเหลืองเนี่ย
เออ สอดด้วย สอดด้วย
เดี๋ยวชม เดี๋ยวบ่
ครับ
ต้องแทงใส่ตั๋วมาเหลือม นี่ครับคุณผู้ชม ปูจวาคุณผู้ชม สุดยอด นี่ มีดแตงเอาคุณผู้ชม อยู่ในฮู
อีกว่า อีกว่า ว่าคุยแล้วเลยว่าคุยยังวะ
นี่คุณผู้ชม กุ้ง นี่คุณผู้ชม อยู่ในฮูคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวขุดเอา ลองขุดผ่อคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม คุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม คุณผู้ชม ปูจวาคุณผู้ชม มันอยู่ในฮูคุณผู้ชม ที่มีตัวนี้ขุดไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นบ่ ไอ้แล้วขุดตัวนี้ไป มีนี่แหละ แตะไม่ได้ แตะไม่ได้ ขุดเลย นี่คุณผู้ชม เอาบ่ได้คุณผู้ชม ต้องขุดเอาคุณผู้ชม ฝนมาตกมันบ่ออกคุณผู้ชม หันตัวอยู่ เจอไหม น้ำไม่มีกันเนี่ย
น้ำมีครับ
น้ำมีเนาะ ครับ ไง ไอ้โบ ถังอยู่ไหน ไปจับดีๆ เนาะ ต้องขุดเอาไหว ขุดไม่ได้กันเลย ลงไปข้างล่างก่ะ กัดมือถือนะ ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เอานะ
เราขุดได้เลย
นี่คุณผู้ชม เอานะ ขุดเสร็จมาขึ้นมาคุณผู้ชมนี่ คุณผู้ชม นี่ ใส่งามๆ คุณผู้ชมนี่ นี่ ไปใช้ยาซองเลย นี่คุณผู้ชม ใส่งามๆ คุณผู้ชมนี่ นี่ นี่คุณผู้ชม แต่งที่จะได้คุณผู้ชม สวยงามคุณผู้ชมนี่ ปูจวา บ้านผมฮ้องปูจวา ข้างบนนี้เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย
แชวะ แชวะ
แชวะคุณผู้ชมนี่ ภาษากะเหรี่ยงแชวะคุณผู้ชม บ้านผมฮ้องปู คุณผู้ชม ปูจวาคุณผู้ชม ใส่งามๆ คุณผู้ชม 3 นิ้วคุณผู้ชม มา ใส่ถัง นี่คุณผู้ชม งาน ไป ลุยต่อคุณผู้ชม คุณผู้ชม ตอนนี้ขึ้นมาถึงสุดเนี่ยคุณผู้ชม ไปบ่ได้ เดี๋ยวเราลงไปตางลุ่มต่อคุณผู้ชม ผลงานเป็นในถังคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม ไป ลุยกันต่อคุณผู้ชม กลยุทธ์ใหม่คุณผู้ชม ขุดเอาคุณผู้ชม เจอไหม
ยังไม่เจอ
มันยากไหม เอาเลย ลืมไป ออกจากรูสักตัว ฮะ
มันขุดง่ายๆ เลยครับ
ขุดง่ายๆ เอา ขุดง่ายๆ ขุดเอา โอ้ คุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวมาอีกไหมคุณผู้ชม น้ำผมไม่ได้มา ตอนนี้เวลาก็ 4 ทุ่ม 50 คุณผู้ชม นี่ ผลงานของเรา ในถังนี้คุณผู้ชม นี่ นี่ กูจัวอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว ตัวใหญ่ๆ ขุดเอาพ่อง แตงเอาพ่องคุณผู้ชม บ่หันออกมาจากฮูคุณผู้ชม ปุ้น ลงมาผมขุดไปเลยปุ้น ปุ้น เดี๋ยวรอผ่อสถานการณ์คุณผู้ชม ได้ก็บ่ได้ ต้องรอให้ฝนตกแล้วก็น้ำย้อยคุณผู้ชม แมงไอ้นี่จะออกมาจากฮูคุณผู้ชม มาเซาะกิ๋น ไป เฮาไปลุยกันต่อคุณผู้ชม
เจอวะ
ลูกน้องผมว่าเจอคุณผู้ชม เจอปะปะคุณผู้ชม
อยู่ที่นี่เดี๋ยวกาบ
เฮ้ย มันกัดนิดเดียวไม่เจ็บหรอกเหรอ ได้ไหม อย่าให้ขามันขาด อย่าให้คีมมันขาดเนอะ ไหน
เดี๋ยวก่อน ดู
ดึงออกไม่ได้
รู้ว่ากาบเลย
โอ้ คุณผู้ชม ราตรีนี้อีกยาว คุณผู้ชม ดูนี่ก่อน ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 43 คุณผู้ชม ได้กันอยู่ หนึ่ง สอง สาม ตัวใหญ่ๆ สี่แต้มคุณผู้ชม ได้เลยยัง อะไร กัดมือ อย่าให้ครูได้ทำนะ เดี๋ยวครูได้ทำนี้ เจอไหม ได้หรือยัง จับดีๆ อย่าให้มันตาย นี่ อันนี้จื้อแลมโบ้คุณผู้ชม นี่จื้อเฉลิมคุณผู้ชม ได้หรือยัง
โอ้ ข้ากลัวมือหา
ดีๆ
จำได้ว่าจะมัน
ให้มันกัดมือเธอแล้วดึงออกมาหรือ ไอ้แลมโบ้ จัดการละ
เอ้ย แลมโบ้จัดการบือที่แล้ว
เอาเร็วๆ เลยเหลิม ตัวเดียวทำไมมันนานจัง
โอเค โอเค ไล่ได้เลย
ผมยังมาแก้กะเนี่ยคุณผู้ชม ผมขบมือ ตกใจคุณผู้ชม
มาจิว่าเอ้ยจ้า
เจอไหม
มาอยู่ อยู่นี่ควาย
ก้อนหินนี่ก็ออก เดี๋ยวก็ออก มันจะได้นั่น
อ่ะ อยู่ที่นี่แหละวะ แต่ว่ากาโบวะ
ก็เอาเลย เอาออกมาเลย
เมื่อกาโบเลย
ได้ไหม กัด เป็นยังไง ฮะ เอาออกมาเร็วๆ เลย ให้มันกัดมือเธอนั่นแหละ นี่คุณผู้ชม มาดูหน่อย นี่คุณผู้ชม
กัดมือเขาพอดีเลยครับ
หาย เอาล้างน้ำดีๆ ล้างตรงนี้ เอาที่ไหนก็ได้ เอ้ย แล้วพวกเอาถังนั้นมา มีตัวเดียวกะ
มีตัวเดียวแล้วครับ
ล้างสิ ลองปล่อยแล้ว เป็นยังไง ตัวใหญ่ก่อน โอ้ ตัวนี้ใหญ่แล้วนะ เอาล้างดีๆ ไหน จับแล้วเหรอ เอาให้ดูหน่อย ไหนจะเข้าไปแล้วนะ เอามาให้ดูหน่อย โอ้ คุณผู้ชม นี่ นี่คุณผู้ชม โอ้โห คุณผู้ชม ใส่กัดคุณไม่เข้าอีกแล้วเนี่ย คุณมีคาถา เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ย ดูกินซะก่อน ผมว่าจะเอาไปเลี้ยงคุณผู้ชม เลี้ยงผมว่าจะเปลี่ยนก่อน นี่คุณผู้ชม ไป ลุยต่อคุณผู้ชม คุณผู้ชม ในฮูนี้ที่ผมหันแข้งคุณผู้ชม คุณผู้ชม แข้งมันมีคุณผู้ชม เดี๋ยวลูกน้องผมจะขุดคุณผู้ชม ไป ลุยกันเลยคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม ขุดมาคุณผู้ชม ตะกี้ผมหันแข้งมันมีในฮูนี่คุณผู้ชม บ่ฮู้ว่าตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ลูกน้องผมขุดละ นี่คุณผู้ชม ลูกน้องผมมาสองคนคุณผู้ชม นี่ กำลังขุดคุณผู้ชม ไปดูใกล้ๆ คุณผู้ชม ได้ตั๋วก็ว่าบ่ได้ ตอนนี้ได้น่าจะ 5 แต้มคุณผู้ชม นี่เวลาก็ดึกนักแกคุณผู้ชม มาตะกี้ 4 ทุ่มปลายคุณผู้ชม ไป ลุยกันต่อดีกว่าคุณผู้ชม ลุยกันยาวๆ เจอไหม หึ เจอไหม ไม่รู้ โอ้ มันอยู่ลึกเลย ต้องรอให้ฝนตก มันถึงจะออกมาซอกกิน เจอไหม เอาก้อนหินออกมาน่ะ เหลิม เอาก้อนหินออกมาน่ะ เออ เจอแน่นอนละ
เจอ เจอ
เจอหรือยัง
เจอ เจอ เจอ
ปิดไฟฉาย ปิดไฟฉาย ปิดไฟฉายนี่ กัด เอา โดนครบมาคุณผู้ชม
เจอ เจอ เจอ
แทงเบาๆ นี่มืออาชีพคุณผู้ชม มาสองคน สามคนกับผม คุณผู้ชม คุณผู้ชม ธรรมชาติของคนอยู่ดอยคุณผู้ชม ซอกกินอย่างไปเลยคุณผู้ชม แต่ผมว่าจะเอาปูนี่ไปเลี้ยงคุณผู้ชม เจอไหม อ๋อ เจอไหม น้ำหายหมดแล้ว จับดีๆ อยู่ที่นี่ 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 อยู่ที่ไหน
นี่ครับ จับได้อยู่
จับได้แล้ว เอาออกมาเลย
เออ จับได้แต่มือหนึ่งตัวนะครับ
มือหนึ่งตัว มีดผมก็เป็นเรื่องแล้วคุณผู้ชม เอาเสียมมาไม่เอานะครูว่าน่ะ เสียมมีเยอะแยะไม่เอามา เอามีดครู ถ้าครูไม่เอามีดมาใช่ไหม ในไม่ได้สักตัวนะเหลิมเนาะ
แน่นอน อุ้มหลอกเลยใช่ไหม
เจอไหม
นี่จาน
ฝนน่ะยังไม่ตกเลยเนาะ เจอไหม
มีใครเหยียบอ่ะ ไฟ ไฟ
ฟัน ครีมมันเขาเรียกว่าก้ามมันน่ะ เริ่มนั่นน่ะ
เอ
เอาออกเลย ให้มันกัดเลย
ให้มันกัดนะ
ให้ครูเป่าคาถาไหม ถ้าเป่าคาถานี่ไม่กัดเนอะ ปูเนี่ย เอาคาถาไหม ไม่เอา ทำไมไม่เอา เจอตัว เจอตัวตั้งนานแล้ว ยังไม่เอาออกมา ออกมาหรือยัง เนี่ย มาแล้วคุณผู้ชม บ่ได้ด้วยเล่ห์ ต้องเอาด้วยกลคุณผู้ชม อยู่ในฮูกะ ต้องเอาออกมาคุณผู้ชม ไหน ดูหน่อย นี่คุณผู้ชม เอาให้ดูหน่อย เริ่มดูหน่อย นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวเอาไปล้างคุณผู้ชม ไปล้างเลย เอาถังขึ้นไป ตามเฉลิมไป ผมแม่ถ่ายไปได้คุณผู้ชม มาแก้ก่อนมึง ผมขบมือคุณผู้ชม ไหน ดีก่อ
ไม่
ไหน ไหน ให้ดูหน่อยเหรอ จับดูหน่อย เนี่ยคุณผู้ชม ดูปูซะก่อน ปิดไฟฉายเหรอ ไม่เห็น ปิดไฟฉาย ปิดไฟฉาย
แล้วพวกยาแล้วยาเลยนะดิ มันจะมาทำอะไรอยู่ที่นี่
นี่คุณผู้ชม ลูกน้องผมอดหลับอดนอน อยากออกยูทูบคุณผู้ชม ไหนดูหน่อย นี่คุณผู้ชม นี่ อยากออกยูทูบ อดหลับอดนอนนะคุณผู้ชม คุณผู้ชม เอาใส่ถัง ไป ใส่ถัง ไป ลุยกันต่อคุณผู้ชม เอาได้กี่ตัวแล้ว นับดูแล้ว ไหน เปิดไฟดูแล้ว ได้กี่ตัวละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเนี่ยหกตัวคุณผู้ชม นี่ สวยงามคุณผู้ชม ไปต่อ ลุยกันต่อ นาทีนี้อีกยาวคุณผู้ชม
โอ้ย พูดแล้วนะ
อันนี้เป็นก้อนหินนะคุณผู้ชม ดูตัวซะก่อนคุณผู้ชมเนี่ย เข้าไปใกล้ไม่ได้คุณผู้ชม มันจะเข้าไปในฮูคุณผู้ชมเนี่ย โอ้ มีสองตัวเหรอ ตัวเดียว ไม่ได้แค่ตัวนี้ผมว่า ไม่ได้เนาะ โอ้ มันลงนะคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวลูกน้องผมไปจะขุดออกมาคุณผู้ชม โดนขบหลายกำคุณผู้ชม ไป ลุย ว่าจะแตงเอาเนี่ย แตงเอากับตันคุณผู้ชม ขุดเอาดีกว่าคุณผู้ชม เจอไหมเหลิม เจอไหม โอ้ ขนาดนั้นเลย ดูคุณผู้ชม ดูซะก่อนคุณผู้ชม เจอไหม ไม่เจอ ขุดเห็นแล้ว เจอไหม ฮะ มีนั่นแหละ มันไม่ลึกแล้วตัวเนี้ย
ไม่วะ
ไหน เอาออกมา วางไข่เข้าไป ได้หรือยัง เอาเลย เฮ้ย นี่ นี่ นี่ก็ เฮ้ย นี่ก็ตัวทากของจมเนี่ย เอาออกเลย เฮ้ย มาได้ยังไงวะ มีได้ยังไงวะ มีไหน ไอ้นี่ตกใจหมด ได้ยังเหรอ นี่ก็ออกมาแล้วคุณผู้ชม นี่ นี่คุณผู้ชม นี่ ล้างดีกว่าคุณผู้ชม อย่ากัดมือฉันนะ นี่คุณผู้ชม เฮ้ย นี่คุณผู้ชม กำไทยไปฮ้องคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้บ้านผมฮ้องปูจวาคุณผู้ชมเนี่ย อยู่ไปลึกคุณผู้ชมตัวนี้ นี่ เรื่อยๆ คุณผู้ชม ไปลุยกันต่อเลยคุณผู้ชม ขุดเอาคุณผู้ชม ผมว่าเนี่ย ดีเลย อันนี้ ลองออกมาคุณผู้ชม ไป ไป ลุยกันต่อ เซาะฮูคุณผู้ชม เวลาก็ 5 ทุ่ม 5 นาทีคุณผู้ชม ลุยกันต่อ ยังไม่กลับ เริ่ม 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 มานี่ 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 นี่ นี่คุณผู้ชม นี่ หันตาก่อน นี่ ลงมาละ ลง ลงมาฝั่งนี้ เริ่ม ลงฝั่งนี้ นี่ เริ่มหาไม่เจอ ไม่ดูดีๆ นี่กะ น่าจะอยู่ไม่ลึกเริ่ม ถ้าเป็นแบบนี้น่ะเนาะ ขุดเอาอย่างเดียวคุณผู้ชม ยาก ถ้าฝนตกนี้ ถ้าจะมีคุณผู้ชม ไหน เจอหรือยัง
เจอหรือยัง
ลงไหนผมว่าปะแล้วคุณผู้ชม เอ้า ไม่ใช่แล้ว ก้อนหิน ทำไปเรื่อยละ เล่นมุกตลกอีกแล้ว ทำเป็นตกอกตกใจ เจอไหมเหรอ เจอไหมแถวเนี้ย เจอ แต่คุณเป็นคนเจอเหรอ โอ้ อากาศร้อนขนาดนั้นคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนปิ๊กเล่นน้ำดีกว่าคุณผู้ชม เอา โดนกัดแล้วคุณผู้ชม โอ้ คลิปนี้เดี๋ยวออกยูทูบเยอะแยะเว้ย โดนกัดหลายรอบ ไหน เจอไหม ตัวใหญ่ไหม ไปแล้วคุณผู้ชม ลูกน้องผม
ไม่ปล่อยครับ
กัดไม่ปล่อย จับตัวมันได้หรือยังตอนนี้ ยังจับไม่ได้ มันกัดเธอ
กดได้ไง
ได้หรือยัง ไหนลองล้างมือลองดูแล้วที่มันกัด
ไม่เป็นไร
เลือดไม่ออกเนาะ ไหน
ตัวนี้เนี่ย แล้วมันเบื่อไงดิ
กลัว กลัว กลัว
นี่ตัวเดียว ก็ที่เราก็ไม่เจอนี่
<laughs> ลูกน้องผมบ่กล้า คุณผู้ชม กลัว ผมก็กลัวเหมือนกันคุณผู้ชม บ่ได้ บ่ได้ บอกไว้ อันตรายคุณผู้ชม ตกอกตกใจคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชม ลักษณะฮู อันนี้ตั๋วมันน่าจะออกมาเซาะกิ๋น มีฮอยตี๋นออกมาคุณผู้ชม ไป ลุยกันต่อ นี่คุณผู้ชม ตะกี้ผมเจอกุ้งคุณผู้ชม นี่ ไม่เอากันเมื่อกี้
คือว่ากูไม่มาเลยนะ
เอา นี่ กุ้ง มาคุณผู้ชม ผลงานของเราได้นักอยู่คุณผู้ชมนะ เดี๋ยวก็จะกำให้คุณผู้ชมผ่อคนสักสองตั๋วคุณผู้ชม
จับคนละตัวด้วยนะ
เนี่ยคุณผู้ชม ปิดไฟฉายก่อน โอเค ปิดไฟฉายก่อน เนี่ยคุณผู้ชม
จับตัว
ตัวสองตัว เนี่ยคุณผู้ชม นี่ไหน ไปเร็ว เอาโชว์ เนี่ยคุณผู้ชม ผลงานของเรา สุดยอดคุณผู้ชม เอาท่าสวยๆ หนึ่งอัน โอเคคุณผู้ชมนี่ ตัวใส่งามคุณผู้ชมนี่ เต็มไม้เต็มมือคุณผู้ชม นี่ เอ๊ะ สุดยอดคุณผู้ชม
บ้านใหม่มันก็
มาคุณผู้ชม ดูนาฬิกาคุณผู้ชม ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 25 นาทีคุณผู้ชม พอเราอีกขนาดคุณผู้ชมล้างหน้าตาเสร็จแล้วนี่ อู้เป๋นกับอู้คุณผู้ชม เสียงน้ำตกดังมาก ตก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 คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราสำหรับวันนี้คุณผู้ชม ได้นักน้อยมอกใดคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชม ผลงานโดยรวม น่าจะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ประมาณเก้าตั๋วอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก น่าจะแปดตั๋วคุณผู้ชม ไป ปิ๊กโฮงเฮียนดีกว่า สำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมท่านผู้ชม ช่องครูหนุ่มเสาะหากิ๋น แล้วเฮาไปปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไป แล้วผมจะปาคุณผู้ชมมาเสาะหากิ๋นหยัง สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาคุณผู้ชมไปคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม ไป ปิ๊กโฮงเฮียนคุณผู้ชม ไป